หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
record ครับ
ชื่อไมค์นะคะ ฉายา AKA MindMelody วันนี้ก็จะมาบินกับ Skydive Thailand แล้วไงต่อ
พร้อมที่จะไปโดดร่มหรือยังครับ
พร้อมสุดๆ ตื่นเต้นสุดๆ เลย ไม่เคยโดดเลยค่ะ อันนี้ครั้งแรกของไมค์นะคะ ที่จะมาโดดร่มกับ Skydive Thailand จะเป็นยังไงก็ เดี๋ยว มาลุ้นกันนะว่าน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวจะพยายามทำหน้า firm ๆ อันนี้ challenge ของไมค์ก็คือถ่าย เอ้ย ถ่ายวะโดดร่มยังไงหน้าต้องสวย
ขอบคุณครับ ไปกัน
รู้สึกยังไงคะคุณทันนี่
ตื่นเต้นค่ะแต่ว่า
อันนี้คือ
<clears throat> ครั้งแรกของเรานะคะ
อันนี้คือครั้งแรกของเราสองคนนะคะ ฝากด้วย
ใช่
คือจริงๆอ่ะจะมาโดดคนเดียว แล้วคนเนี้ยเขาแบบ เฮ้ย ที่ไหนอะไรยังไง
ตามมาด้วยตามมาด้วย
ตามมาด้วย It is not my fault
จะไม่ได้เบลมค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นนะคะ เป็นยังไงติดตามพวกเราด้วยนะคะ ว่าเราจะสวยลงเครื่อง เอ้ย ลงอะไรวะ เฮลิคอปเตอร์
ไม่ใช่
เครื่องบิน
เครื่องบินค่ะ
ผิดไปหมดเออนั่นแหละ
หรือว่าจะเป็นยังไงนะคะ
นี่คุยกันว่า challenge ลงเครื่องบินคือต้องเอาหน้าสวยไว้ก่อน
ซ้อมหน้า
อ่ะ ซ้อมหน้า
เย้ ไปกันเลยครับ
ไป
record ครับ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินขึ้นเครื่องแล้วนะคะ Yo, how you feeling?
Me?
Yeah.
Terrible.
Oh,
Scared.
I will teach you นะ how to jump.
Okay.
Okay, follow me.
I believe you. I'm following.
เดี๋ยวสอนเขา
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราจะสอนเขาโดดนะคะ
โอเค You are instructor.
Yeah.
We go that way.
ยังไง
ไปหมดแล้ว
ไม่ใช่นะคะตื่นเต้นมาก
โอเค 3 2 1เรียบร้อยครับ Record
โอ้ we are on top.
กันอีกเราไปแล้ว เราไปแล้วครับ
ไม่นะ
จะได้วิ่ง
โอ๊ยตายแล้ว จะรอดไหม Are you okay? Me too. I'm not okay.
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ <coughs> พร้อมแล้วค่ะตอนนี้ เขากำลังเตรียมตัว มัดเขาต้องมัด
มัดครับเข้ามัด
มัดเขาต้องมัด
แน่นไหมแน่นไหมแน่นไหม
โอเค
แน่นแน่น
So excited. ท้องฟ้าสวยมาก I love it. ไม่อยากเชื่อว่าจะบินได้นะคะ เนี่ยอยากพาคนไทยทุกคนมาบินได้
บ๊ายบายนะกล้องหน่อย
ค่ะ
And when you're coming back, I'll be holding you in my arms again. 'Cause I feel more alive whenever you are close to me. And I want you here with me when it's 3 a.m. Though I wish I didn't care for you. Though I wish I didn't care for you. I love it here, and I'll be waiting for.
Wow!
Smile. Give us thumbs up. Let's go crazy, girl.
I believe I can fly.
Awesome. 5. Good job.
Oh, my heart is going on.
Are you sure?
My heart is gone. ว้า
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหหัวใจจะวาย
หัวใจจะวาย
ตื่นเต้นมาก
โอเคครับ
เขาแกล้งหนูเขาแกล้ง
เขาแก้ ถ่ายภาพคู่กันครับ3 2 1ขอบคุณครับ เย
Oh my god
้
Yo, stay here.
จะตายแล้วอะเมื่อกี้คิดว่าแบบว่า
เออ
แบบเหมือนมันจะไม่ปลอดภัยแต่มันก็ปลอดภัยเพราะว่ามีครู
ใช่
แล้วครูแกล้งด้วย
นี่
ครูพาหมุนอย่างนี้
because Justin very safety นะ
อ๋อเหรอ
safety ไหม
โอ้โห safe สุดๆหนู
<laughs>
save เขา
เออ
หรือเขา save หนู
เออ
You save me
No.
I had to.
I saw you fall asleep นะ
เออ
Yeah, I'm a little bit tired. I told you, I forgot my pills. Forgot my medicine.
โอ้
เออ
ยังไม่หายตื่นเต้นเลยค่ะตอนนี้
อืม
ยังตื่นเต้นอยู่เลย
อืม
I'm still excited.
Yeah, me too.
อ่ะฮะ <laughs> เขาอยู่ไทยมา1 ปีแล้ว เขาบอกว่าเขา โดดร่มครั้งแรกทำเอาใจแป้วเลย
อืม
<laughs> โอ้
เฮ้ย
ก้าวผ่านค่ะค่ะอุ้ยพูดไม่ถูกเลย ก้าวผ่านความกลัวได้แล้วค่ะทุกค
เฮ้
น
ย
ขาลอยไหมคะ
กูตะคริวแดก ตะคริวแดกค่ะ
คือแบบ สนุกมาก คิดว่าจะตายแล้วอ่ะตอนโดดตอนแรก
ไม่ตายค่ะ
ไม่กูคิดว่ากูจะตกแบบตกลงมามันตกลงมา
ตกเลย
มันยิ่งกว่าเล่นเครื่องเล่นอ่ะเข้าใจปะ
สนุกมาก ดีมาก แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเท่านั้น
เพื่อนๆมากันนะคะ
แป๊บเดียวเท่านั้น ถ้าใครกลัวนะ
ไม่ต้องกลัว
ไป ถ้าใครกลัวก็คือไปให้มันรู้ว่า เออ กูกลัวอย่างเงี้ย
โอเค
กลัวแล้วก็ทำ
หิวข้าวค่ะ
ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะหิวอ่ะ
โอเคครับ